สวัสดีครับ วันนี้ หลังจากเสร็จมอบโลงเย็นและโลงศพ โลงเปล่านะครับ ให้กับวัด เรียบร้อย ก็มีคนมาบอกให้มาวัด ป่ามหาเจดีย์แก้วนะครับ ล้านขวด ตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้สายบุญ พงษ์ใจรักงิ้วนะครับ พา ญาติโยมที่ติดตามกัน มาดู วัดล้านขวดครับ ใช้ขวดกระทิงแดงนะครับ แล้วขวดเบียร์นะครับ มาทำเป็นกำแพงหมดเลยเห็นไหมครับ มีสปอนเซอร์ มีขวดเบียร์มี หลายอย่างนะขวดหลายอย่างเห็นไหมครับ ทำเป็นกำแพงหมดเลยเห็นไหมครับ แม้กระทั่งเสา แล้วก็ ขวดก็ทำเป็นลูกกงจักรนะครับ เนี่ยเป็นขวดกระทิงแดงขวดเบียร์ขวดโคลาโคล่าสปอนเซอร์นะครับ นี่ครับ แม้กระทั่งเสานะครับ เสาก็ยังใช้ขวดกระทิงแดงนะครับเห็นไหมครับ ใช้กระทิงแดงหมดนะครับ ใช้ขวด นี่ครับ เราจะพาไปดูด้านในนะครับ นี่ครับ ใช้ขวดแก้วนะครับ ขวดแก้ว ขวดกระทิงแดงขวดแก้วนะครับ ทำเป็นเสา หมดเลยครับ เราพาไปดูด้านในดีกว่า แม้กระทั่ง ศาลานี้ ก็ใช้ขวดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับใช้ขวดหมดเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้ขวดล้วนๆเลยครับขวดล้วนๆ ก็จะมีขวดเบียร์ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยสร้าง เอาขวดมาสร้างหมดเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ก็เป็นขวดกระทิงแดงขวดลิโพขวดอะไรมา ทำเป็นโอ้โหดูครับ สุดยอดจริงๆ นี่ครับล้านขวดเขาบอกใช้ต้องล้านขวดนะครับ ที่มาสร้าง ไม่ว่าจะเป็นศาลาที่พักก็ใช้ขวดแก้วเสาก็ใช้ขวดแก้วนะครับ เห็นไหมครับ วัดล้านขวดนะครับ วัดล้านขวด นี่ครับ มีแต่ขวด แม้กระทั่งเสา ข้างในนะครับ ก็ใช้กระทิงแดงใช้ขวดหมดเลย ตอนนี้เรามาวัด ที่สร้างด้วยขวดนะครับ ชื่อวัดป่ามหาเจดีย์แก้วนะครับ วัดล้านขวด วัดป่ามหาเจดีย์แก้ว เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับ ด้านใน นี่ครับ ไม่ว่าจะมุมไหนก็เป็นแต่ขวด มีแต่ขวด นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นขวดล้วนๆนี่กำลังสร้างใหม่ครับ เอาขวดเบียร์มา นี่ครับ สร้างด้วยขวด นี่ครับ ข้างในเป็นขวดล้วนๆเลย มีทั้งกระทิงแดงพวก ขวดเบียร์แล้วก็มี วัดล้านขวด นี่ครับ สวยมาก โอ้โห นี่ครับ วัดเจดีย์นะครับ วัดล้านขวด นะครับกำแพงก็เป็นขวดหมดเลย แล้วก็มีพวกขวดกระทิงแดงเล็กๆกระทิงแดง นี่ครับ สร้างด้วยขวดเบียร์กระทิงแดงขวดลิโพนะครับ นะครับฐานก็เป็นขวดแก้วนะครับขวดแก้ว แล้วก็รูปพระองค์ที่เป็นฐาน ก็สร้างด้วยขวดเบียร์ขวดแก้วเหมือนกันเห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆล้านขวด เราพาไปดูด้านในกันนะครับไปดูด้านในกัน เราพาไปดูด้านในครับ นี่ครับมีแต่ขวดแก้วหมดเลยนะครับแม้กระทั่งพื้น ก็เป็นขวดแก้วนะครับพื้นข้างล่างเป็นขวดแก้ว ข้างบนมีโบสถ์ โอ้ นี่ครับ ข้างในก็เป็นขวดแก้วนะครับเสาเป็นขวดแก้วหมดเลย ใครที่มาศรีสะเกษก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ มาร่วมกันทำบุญแล้วก็ มากราบสักการะบูชาท่านหน่อย เขาก็ไปเอาขวดมาเก็บขวดมานะครับแล้วลุงก็มาล้างนะครับ นี่ครับ เอาขวดแก้วมาล้างนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาสร้าง เสานะครับมาทำ รูปต่างๆนานานะครับ โอ้ลุงทำอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอฮะ
วัน
โอ้แล้วฉาบปูนอะไรก็ทำเองเหรอฮะ
ทำเองหมด
แล้วอ๋อนี่ทำเองหมดเลยอ๋อ
มีคนฉาบด้วยมีคนทำ ดูปูน
แล้วอย่างนี้เราขวดพวกนี้มาจากไหนครับ
เขาบริจาคมั่ง
อ๋อเขามาให้บ้างแล้วก็ไปเอาบ้างเอาป่ะ
ครับ
อ๋อ นี่ครับมีขวดเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องมาล้างก่อนขัดก่อนแล้วก็ ไปทำเป็นเสาบ้างอะไรบ้างกระเบื้องบ้าง โอ้สุดยอดจริงๆนะครับไปเสร็จละ